สวัสดีค่ะ เราจะฝึกข้อสอบกันนะคะ คำไหนจะให้ประโยคนี้ถูกต้องค่ะ John เรากำลังหากริยาหมายความว่าอ่านหนังสือค่ะ John อ่านหนังสือที่ห้องสมุดทุกๆวันเลิกเรียนนะคะ ทุกวันก็คือคำที่บอกเราเราคุยกับช่วงเวลาไหน เราจะใช้กริยาช่องที่หนึ่งกับคำ everyday นะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำนะคะ กริยาช่องที่หนึ่ง verb one ก็คือ study หรือ studies นะคะ เราจะใช้ study กับ I, you, we หรือ they เราจะใช้ studies กับ he, she หรือ it ประธานในประโยคนี้ก็คือ John John เป็นผู้ชาย เป็นชื่อผู้ชาย แล้วก็เรารู้ว่า John เป็น he ควรเลือกคำตอบ studies นะคะ He studies หรือ John studies at the library every day after school เข้าใจไหมคะ?